เจอแต่ตัวอย่างไม่ดีครับ <laughs> เจอแต่ตัวอย่างที่ไม่ดี งับอากาศ ง่าย แล้วก็ได้รับอรรถประโยชน์ครบค่ะนั่นแน่ คุณประภัยคุณประภัย ก็ขอให้ใช้ในตัวตน พี่น้องครอบครัวซะก่อนแล้วบอกต่อไปถึงหมู่บ้านตำบลอำเภอเอาเองนะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้าเห็นว่าดี ดีเลิศประเสริฐสแมนแตนก็ทำไปก็แค่นั้นเองนะครับ ก็ของฟรีแต่ของดีที่สุดก็คืออากาศเป็นยานี่นะพี่เอ้ยอย่าไปไกลนะครับ ไปไกลไปกว่านั้นก็ แย่ละเอานะตอนนี้นะอย่าลืมนะผมไม่ได้ทางใจเรื่องอะไรนะครับบอกนะนะกา เอาจะเริ่มมาดูแล้วทีเนี้ย ลุงหงอกสุขภาพอนาคตดูสิ มีใครจำได้บ้างวันเนี่ยลุงจำไม่ได้จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ คือไม่ได้จำโอ้ยพูดเสร็จแล้วได้เขียนเอาไว้หน่อยลุงก็เสียคน ก็เพราะไม่ได้เขียนเอาไว้เนี่ยครับ มันก็เลยกลายเป็น
ไปไกลไปกว่านั้นก็ แย่ละเอาแล้วนะตอนนี้นะอย่าลืมนะผมไม่ได้ทางใจเรื่องอะไรนะครับบอกหน่อยนะครับ
เอาละถูกแล้ว มาถูกทางแล้วจ้า ดูสิ ปืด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  อ้าว มี อย่าลืมช่วยบอกหน่อยนะครับ ฝั่งเฟซไม่มีเลยนะครับ ดูซิฝั่ง YouTube จำได้กันไหม จำได้บอ จำได้บอ โป๊ะเป๊ะ จำได้เราบอกหน่อยเด้อ
ฝั่งเฟซไม่มีเลยนะครับ ดูซิฝั่ง YouTube จำได้กันไหม
โอเคมาละถูกละมาถูกที่มาถูกที่ เอาละ ดูซิดูซิ ปืดปืดปืด โอ้ยมีใครจำแทนหน่อยเด้อ เดี๋ยวกำลังดูกำลังดู ปืดปืด ไม่เห็นมีใครบอก บอกหน่อยเจ้ บอกหน่อยจิกะ นี่ทางใจรู้สึกว่าจะพูดเรื่องอจินไตย หรือกฎพระไตรลักษณ์ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า มีใครคิดว่าใช่ สนับสนุนหน่อยครับคนไหนบอกว่าไม่ใช่ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันโอเค เกี่ยวกับแสงเหรอ เกี่ยวกับแสงเหรอ คุณ จิตพิชาบอกว่าจิตกับแสงโอ้โทษเกี่ยวกับแสง เมื่อวานค่ะเรื่องของโปรตอน ใช่หรือเปล่าโอ้ สำคัญนะเนี่ย ยังไม่ชัดเจนมีใครจำได้บ้างครับผม เป็นหนี้ทางใจแล้วไม่ใช้หนี้มันนอนไม่หลับกันเอา หนี้ทางใจ ยังทำให้นอนไม่หลับ ถ้าหนี้ทางอะไรนะ ถ้าหนี้กรรมทำไงวะเนี่ย หนี้ทางใจทำให้นอนไม่หลับ ถ้าหนี้กรรมเนี่ยเป็นไงวะเนี่ย แล้วหนี้ทางกายเลยเนี่ย ถ้าเป็นหนี้ทางกายทำไงวะเนี่ย หนี้ทางกายหมายความหนี้ทางกายภาพนะครับเช่น กู้หนี้ยืมสินเป็นเงินเป็นทองทรัพย์สินเงินทองเนี่ยครับคำว่าหนี้ทางกายหมายความงั้นนะเพ่นะ หนี้ทางกายภาพ ใช่นะ ดีลุงไม่ได้เป็นหนี้ทางกายภาพใครนะดีตรงนี้ครับปลอดสนิม ดีจังเลยชีวิตนี้ ไม่เป็นหนี้ทางกายกับใครเลยดีจัง มีแต่หนี้ทางใจ ถ้าจะมีมากกว่าหนี้กรรมนะ เอามีไหมครับลองร่ายยาวมาทีน้อยฮะ ผมคงจะสะดุดหรือเปล่า เสียหายจังเลยลุงไม่เขียนเอาไว้ พูดแล้วไม่เขียนเอาไว้เนี่ยเสียหายหมดเลย เสียหายจริงๆนะเนี่ย เสียคนเอาเสีย พูดแล้วไม่จำตัวเองเอาไว้เนี่ยเสียคนเลย เสียคนเนี่ยทำไงดีเนาะ จะคันไปเปิดดูเทปเดิมก็ไม่ไหว <laughs> ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วเนี่ย โปรตอนอยู่ในร่างกายมนุษย์อยู่ในแสงพลังงานบริสุทธิ์ที่ลุงหงอกส่งมาค่ะ งั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอครับ โปรตอน อยู่ในร่างกาย อยู่ในร่างกายมนุษย์ อยู่ในแสง พลังงานบริสุทธิ์ที่ลุงหงอก ส่งมา อ๋ออันนั้นมันตรงนี้ครับ ที่ลุงหงอกส่งนะฮะก็คือ เรื่องของพลังงานบริสุทธิ์ ที่ซ่อนซ้อนอยู่ในโฟตอนของแสง โฟตอนของแสงโฟตอนของแสงนะมันเป็นอย่างนี้ครับผม ลักษณะโฟตอนของแสงนะครับ ลองให้ความสำคัญนิดหนึ่งฮะ เพราะว่า ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้มันจะไปต่อไม่ได้นะครับในทางที่อะไร นะ โฟตอนของแสง อย่างเช่นผมเปิดเงี้ยก็คือเป็นแสงใช่ไหมพอเห็นไหมครับแสงอย่างเงี้ย แสงลำแสงโอเคไหมครับลำแสงเงี้ย ลำแสงเงี้ยนะครับ ทีนี้ดูคำว่าโฟตอนมันจะได้ครับ โฟตอนจะเป็นยังไง อธิบายโฟตอนของแสงครับ ก็ผมอธิบายเหมือนกันกับทางด้าน ไอน์สไตน์เขาพูดถึง มวล แมสมวลนะครับ เหมือนกันเลยครับมวล ไอตัวมวลตรงนั้นแหละ เหมือนกันเลยฮะ อย่างเงี้ยที่มันเป็นควันออกไปนะครับ เห็นไหม ดูนะฮะ พอเวลามันแสงมันตัดปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นชัดเจน เห็นไหมครับ นั่นนะฮะ เป็นลักษณะโฟตอน ถ้าเป็นมวล คือมันมาจากสมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสอง ไอตัว m ตัวเดียวนี่แหละโอเคดีมากดีมาก รู้สึกจะเข้าเขาทั้งนั้นนะเพราะว่ามันละเอียด ครับ โฟตอนค่ะโอเคครับ สมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองเนี่ย นี่สมการตัวนี้ครับ นั่นๆดูให้ดีนะครับ สมการตัวนี้ครับ นะ ตัว m ตัวนี้ ตัว m เนี่ยนะ ไอตัว m นี่นะฮะก็คือควันบุหรี่นะครับอย่าลืม นี่ก็คือควันบุหรี่แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละมวลมันก็จะหายสลายไปไง ทีนี้ ไอโฟตอน นี่คือแสง นี่คือแสงนะครับ โฟตอนก็เหมือนควันเลยครับเนี่ยแบบเดียวกันโฟตอน ไปแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เขียวๆนั่นแหละครับ เห็นนะ เห็นไหมครับ เนี่ย พลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในโฟตอนของแสง ไม่งงนะ ไม่งงนะครับ เห็นเป็นภาพก็เห็นได้อย่างนี้ครับ โอเคโอเค นะ มันทำไมเวลาลุงฉายแสงเข้าไปเนี่ย มันจึงมีผลกับร่างกายของท่าน ที่บอกว่า เข้าตาสู่ใจ อะไรมันเกิดขึ้นหรือไม่ คนไหนที่รับตรงนี้ได้นะครับบอกไว้เลยนะ มันจะเข้าใจสิ่งแวดล้อมได้โดยง่ายเลยครับ พอสิ่งแวดล้อมเนี่ยแม้แต่ มันจะเข้าใจสิ่งต่างง่ายๆ คือจะเข้าใจสิ่งสมมุติทั้งหมดนะครับอย่าลืม ภาษาเป็นสิ่งสมมุตินะจำด้วยครับภาษาเนี่ยครับ ไอยูกูมึงใช่ทั้งนั้นนะครับ คำสุภาพคำไม่สุภาพ เป็นสิ่งสมมุติทั้งสิ้น นะ ฟังให้ดีๆคำพูดต่อไปนี้ หลายคนหลายท่านมีไหมฮะ หลงโลภโกรธ เอาคำว่าโกรธมาพิจารณา ทำไมมนุษย์จึงโกรธ โกรธเพราะอะไร เช่น มีใครสักคนหนึ่งคนข้างบ้านก็ได้ ที่ไหนก็ได้ อยู่ๆเขาก็มาด่าเราอย่างเงี้ย มาด่าเรา เราทำไมจึงไปโกรธคำด่าเขา ก็เพราะว่า เราไปยึดติด ภาษาที่เขาปล่อยมานะภาษาเขานั่นนะครับ ภาษาที่เป็นคำด่า หรือคำไม่สุภาพทั้งหมดกันแล้วกัน เห็นไหม ทั้งที่ ภาษาที่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมุติ ภาษาพูดใช่ทั้งนั้นนะครับภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษา ทุกภาษาในโลกเนี่ยเป็นสิ่งสมมุติหมด ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูด หรือภาษาเขียนก็เหมือนกัน จะพูดมาในเชิงด่า ใครจะมาด่าเรา ทำไมลุงจึงไม่โกรธ นะ ใครด่าลุงเนี่ยลุงจะไม่โกรธเลย เพราะว่า คล้ายๆหูลุงเนี่ยมันเกินไปแล้วมันเกินภาษาไปแล้วประมาณนั้นนะครับ มันจึงไม่ติดยึด ไอ้ภาษานั่นนะครับ <laughs> อ้าว ไม่พูดเล่นนะ คำว่าไม่โกรธไม่โกรธ ทำได้จริงนะเอา แปลว่า มันเข้าใจจนเลยสิ่งสมมติไปแล้วเนี่ยอย่าลืมนะทุกคนทุกท่านนะ อยู่ในโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งสมมติทั้งสิ้น และสิ่งสมมติในทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ใน มันเป็นกฎตายตัวเลยแหละครับของกฎของการเปลี่ยนแปลง ย้ำ กฎการเปลี่ยนแปลงก็คืออนิจจังนั่นนะครับ กฎการเปลี่ยนแปลง กฎธรรมชาติและกฎแห่งกรรม ที่พระพุทธเจ้าพูดไว้ ให้ไว้กับชาวโลก มันก็คือกฎเดียวกัน คำว่ากฎแห่งกรรมเนี่ย พูดกันมามากแล้วมานานแล้วมันหลายปีหลายร้อยปีแล้วหลายพันปีแล้ว นะ กฎของธรรมชาติเนี่ยเรามาเข้าใจเรื่องราวกฎธรรมชาติซะ กฎธรรมชาติคือกฎการเปลี่ยนแปลงนี่เองนะครับ อย่างเช่นนั่งอยู่ตรงนี้นั่งพูดตรงนี้ ก็คืออะไร ตกอยู่ในกฎการเปลี่ยนแปลงหมด กฎการเปลี่ยนแปลงในภาษาให้มันแคบที่สุดคือการปรุงแต่ง เกิดดับนั่นเองครับผม เกิดดับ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  คลื่นความถี่เนี่ยเกิดดับเกิดดับ เหมือนกันครับ คลื่นความถี่มือถือมือถอยใช่ทั้งนั้นนะครับ คลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์คลื่น ที่ท่านเห็นภาพในจอเนี่ย มันมาจากคลื่นหมดนะครับ ที่ก่อตัวให้เห็นเป็นภาพหน้าตาลุงหงอกหน้าตาอย่างนี้ เป็นคลื่นหมด ทีนี้คลื่นที่ว่านี้มันก็ตกอยู่ภายใต้กฎการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเพราะฉะนั้นในโลกนี้ทั้งหมดมันอยู่ภายใต้การกฎการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น ก็คือกฎอนิจจัง คำว่าอนิจจังนี้มันก็เป็นหนึ่งใน หัวข้อธรรม ของคำว่ากฎ พระไตรลักษณ์นั่นเอง เห็นไหมครับ กฎพระไตรลักษณ์ นะฮะ มีผู้คนพูดกันจัง ทุกอย่างเป็นอนัตตา มันได้แค่ภาษาไง รู้ภาษา คนที่พูดเช่นนี้มันไม่เข้าใจหรอกขออนุญาตใช้คำว่ามันนิดหนึ่งเถอะไม่เข้าใจหรอก เพราะอะไรถึงบอกว่าไม่เข้าใจ เพราะเข้าไม่ถึง คำว่าอนัตตาจริงๆอ่ะ ทีนี้การเข้าถึงมันต้องเข้าถึงผ่านการปฏิบัติ คำว่าเข้าถึงที่ว่านี้ จึงจะเข้าใจโดยแจ้งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ยุคนี้ยุคสมัยนี้ฮะนี่คือคำว่าบรรยายธรรมก็คือธรรมชาตินี่เองครับ เห็นไหมครับ ทุกวันนี้ที่พูดก็คือเรื่องธรรมชาติหมด เห็นไหมฮะ จะไป ยิงนกตกปลา จะไปทำงานทำการอะไรต่างๆนะสารพัดนะ มันอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติหมดนะให้รู้ไว้ เพราะว่ามันเป็นวัตถุสิ่งของตัวเราคือ ธรรมชาตินะครับ ไม่รู้ต้องเข้าใจให้ได้เรื่องนี้ครับต้องเข้าใจให้ได้ ไม่ต้องไปจดไปจำอะไรเพียงแค่เข้าใจ เพราะ คุณสมบัติของความเข้าใจมันไม่ใช่ธรรมดาครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับคำว่าเข้าใจนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลุงจะบอกว่า เสร็จจากรายการนี้จะไปสะพานพุทธ สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พอท่านได้ยินปุ๊บ ท่านก็จินตนาการต่อแล้ว มันเป็นยังไงวะอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เห็นไหมครับ คำว่าสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกคือภาษา ภาษาเป็นสิ่งสมมติ มันก็จริงตามสมมุติแหละฮะสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือสนามหลวงก็ได้อ่ะ เหมือนกัน วัดพระแก้วเหมือนกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจธรรมชาติตรงนี้ให้ได้ ครับ เพียงแค่เข้าใจธรรมชาติเท่านั้นเองครับผมว่านะ แล้วเวลามันจะเข้าถึงพระธรรม หรือเข้าถึงคำว่าอนัตตานะมันเป็นภาวะหนึ่งที่การเข้าถึงเป็นการปฏิบัติได้ไม่รู้ต้องผ่านความเข้าใจเสียก่อนครับถ้าตราบใดที่ยังไม่เข้าใจที่ว่านี้ พูดคำว่าพระนิพพานมันก็ได้แค่ภาษาใช่ไหม พระนิพพานภาษาก็สมมติเหมือนกัน พระเจ้าคือภาษาก็เป็นสมมติเหมือนกันอีก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันต้องเข้าใจธรรมชาติตรงนี้ให้ได้ ธรรมชาติตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขของกฎการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปเป็นของธรรมดาโลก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 และโลกนั่นเอง ให้มันสั้นเข้ากับมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ของมนุษย์ เห็นไหม ย่อจากโลกทั้งใบมันเป็นมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ของมนุษย์ งั้นมนุษย์ ถ้าอยากจะเป็นชาติสุดท้าย ก็ต้องเข้าใจในรูปแบบของกฎการเปลี่ยนแปลง ก็คือเข้าใจธรรมชาติ เรียนรู้ธรรมชาติเรียนรู้ผ่านหู ได้ยิน หมาเห่า หมาตัวนั้นก็เป็นธรรมชาติ ไก่ร้อง ไก่ก็เป็นธรรมชาติ เห็นควายอยู่กลางทุ่งควายก็เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม ธรรมชาติเนี่ย มันผ่าน อายตนะห้า ต้องเอาให้อยู่ตรงนี้ต้องให้เข้าใจให้ได้ ไม่รู้มนุษย์ชาติสุดท้ายจะต้องแค่เข้าใจตรงนี้ เดี๋ยวก่อนจะไปวันๆมันป๊อกแป๊กไปเองครับพี่ป๊อกแป๊กจริงๆยืนยันว่าป๊อกแป๊กแน่นอนด้วยครับ เพราะภาษาลุงมันเป็นอย่างนั้น เวลาลุงพูดเรื่องพวกนี้จะเป็นอย่างนั้น ขอให้เข้าใจอย่างเดียว ครับ ถ้าใครก็ตามที่ยังยึดแพ้หรือชนะยึดถูกยึดผิดอยู่ไม่ได้เลยนะครับ ยึดถูกผิดไม่มีทางได้เลย ครับ ก็บางทีก็น่าสงสารผู้คน ก็ถูกผิดถูกผิดนั่นคือวิชาคณิตศาสตร์ โอเคไหมครับ <laughs> มันวิชาเขาเรียนกันทั้งโลก ไอ้ตัวนั้นถูกผิด เหตุผลเหมือนกัน มันเป็นทางโลกคือภาษาหมดแหละ ภาษาคือสิ่งสมมติทั้งสิ้นจำเป็นหลักได้เลยครับ นะ ไอ้เจ้าธรรมชาตินี้ก็คือผ่านหูผ่านตา ผ่านจมูก ผ่านลิ้น อะไรมันผ่านลิ้นแล้วบ้างนะ ก็ข้าวทุกเม็ดนะ ข้าวก็คือธรรมชาตินะ น้ำก็ธรรมชาติอย่าง มะเขือมันก็ธรรมชาติ พริกก็ธรรมชาติ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เข้าใจธรรมชาติก็ต้องเข้าใจผ่าน อายตนะห้าของเราธรรมดานี่ครับ ใช่ไหม เย็นร้อนก็คือธรรมชาติ อ่อนแข็งก็คือธรรมชาติ เห็นหรือยัง ก็เข้าใจธรรมชาติแค่นี้เอง มันช่างโคตระง่ายจริงๆนะเอา หรือใครจะว่าไงทีนี้เอา อย่างว่าล่ะ จำมามากเกินไปไหมผ่านๆมาท่านที่ อยู่หน้าจอที่เคารพมันจำมามากเกินไปหรือเปล่า มันกว้างเกินไปหรือเปล่า พอตีวงแคบเข้ามานิดเดียวเองนะไม่ได้ยุ่งเลยครับ โอเคนะเพราะฉะนั้น ชีวิตของท่านชีวิตของก็ดำรงอยู่ตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไป นะเมื่อสิ่งไม่ดี มันมาบรรจบวันนี้ หมดสิ่งไม่ดีมันก็จะดีเองอย่างเงี้ย เพราะกฎการเปลี่ยนแปลง ครับ ไวรัสโคโรนาณวันหนึ่งเวลานั้น มันมีขนาดเท่านั้นเท่ากับ x ก็แล้วกัน1 ปีผ่านมา มันกลายไป x บวก 1เข้าไปแล้ว บอกว่ากลายพันธุ์ได้ไหม จริงๆมันเพิ่มเวอร์ชั่น มันวิวัฒนาการของมันเอง มนุษย์ก็เหมือนกัน นะหลักการคิดวิธีคิด หลักความเข้าใจ ตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาถึงนาทีนี้ เรียนรู้เรื่องอะไรเข้าใจมากขึ้นเป็นลำดับมากกว่าเด็กๆไหมนั่นก็คือเป็นลักษณะของการปรับเปลี่ยนเวอร์ชัน เห็นไหมการเรียนรู้ ไวรัสโคโรนาก็เหมือนกันทั้งหมดแหละฮะ ไม่รู้มันอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไป แล้วมันก็จะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็แค่นั้นนะครับ โอเคนะเข้าใจตรงนี้ซะ เมื่อเข้าใจตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็อบอุ่นใจ โอ้ยไม่เห็นจะมีหาอะไรเลย ส่วนแล้วกลายเป็นมั่นใจเลยครับโอ้ยไม่น่าจะมีหาอะไรเลยเนี่ย แปลว่าทิ้งแล้วเนี่ยเทเลย นะคว่ำกะละมังเลย มันก็กลายเป็นความมั่นใจสิพี่ แล้วความมั่นใจเนี่ยมาใช้เนี่ยครับจะไปกลัวทำไมไวรัสโคโรนาอย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมครับ หรือใครจะว่าไง แล้วก็มาฟิตร่างกายของเรามันแข็งแรงขึ้น หนึ่งในนั้นคือการงับอากาศที่ให้ไว้เป็นประจำประจำนะครับ เห็นไหมครับ จะประกอบอาชีพทำอะไรก็ทำไป วันนี้ทำอะไรมาบ้าง ทำให้เหงื่อออกบ้างไหมวันนี้ มีใครบ้างที่เหงื่อออกที่อยู่หน้าจอเนี่ย <laughs> มีไหมครับ ลุงมีไหมเหงื่อ วันนี้ไม่มี ไม่ได้ออกไปข้างนอก ใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่มีเหงื่อ โอเคไหมครับ หรือใครจะว่าไงเนี่ย แม้กระทั่งมีเหงื่อออกมาไหลตามตัวก็คือเรื่องธรรมชาติ แค่นี้อย่าง ไอ้คำว่าธรรมะธรรมะเนี่ยถามว่าฟังกันมากี่โยชน์แล้วเนี่ย กี่ร้อยปีแล้วธรรมะธรรมะปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรม ผมบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันเพียงแค่เข้าใจเรื่องสิ่งที่ลุงเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ได้มากเลยนะเอา หรือใครว่ามากไปกว่านั้น ใช่ไหมฮะ สรุปก็คือเราอ๋อรู้แล้ว อายตนะห้าทั้งหมดรวมลงมาเป็นที่ใจ หกอย่างนะ เข้าตาสู่ใจ สมองบันทึกเห็นไหม อยู่ในสมองหมด ทีนี้สมองกับใจทีนี้ครับ เห็นไหม สมองกับใจ ดูเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันนะมันเร็ว เข้าหูสู่ใจสมองบันทึกแก๊ก เข้าตาสู่ใจ หูตาจมูกลิ้นกาย ทั้งหมดห้า รวมแล้วมาเป็นหนึ่งใจ ใจกับสมองเนี่ย มันเร็วมากเสมือนหนึ่งเป็นสิ่งเดียวกัน ครับ ใจกับสมองเนี่ยครับ ย้ำเลยนะฮะเสมือนหนึ่งเสมือนหนึ่ง เป็นสิ่งเดียวกัน เพราะมีความเร็วเท่ากับแสง หยุด ใจคือความนึกคิด หยุดความนึกคิดเมื่อไหร่สมองว่างทันทีครับ มันจะบันทึกอะไรก็ช่างหัวมันจะสมองเนี่ย มันจะว่างโล่งทันทีเลยจิตสถิตสมองทันใดเหมือนกันเนี่ยนั่นเรื่องจิตมาแล้ว นะครับ จิตจะสถิตที่สมอง ครับ รู้หมดทีเนี้ย สมองเป็นส่วนย่อของจักรวาลทีนี้ เห็นไหม รู้เรื่องจักรวาลก็รู้เรื่องจิตเนี่ยสมาธิได้เห็นแน่นอนครับเรื่องนี้จักรวาลไม่มีเหลือ รับรองได้เลยครับ มันอยู่ในหัวเราทั้งหมดแล้ว อยู่ในสมองทั้งหมดนะครับ เนี่ยภาษาลุงเห็นไหมครับ ภาษาลุงมันเป็นภาษาที่ปฏิบัติ ปฏิบัติจริงทำจริง ทำได้จริง นอกจากเข้าใจแล้วที่ว่าเมื่อกี้เนี้ยเข้าใจเรื่องธรรมชาติแล้วเนี่ยครับ ก็มา นอนก็ทำสมาธิไปนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยมันถอยหลังไปเองแหละครับ แล้วมันได้เอง ไอ้ตัวหลักใหญ่ใจความคือตัวใจเนี่ยประตูใจนี่สำคัญ ถ้าไม่เข้าใจมันก็คือไม่เข้าใจอ่ะ สังเกตสิครับ คนมันเข้าใจมันก็ไม่เข้าใจจริงๆนะ อ้าวยกตัวอย่างเช่นขับรถเนี่ย นะ คนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ จะพยายามเรียนรู้อยู่ก็ไม่เข้าใจ คล้ายๆกับว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อการขับรถอย่างนี้เป็นต้น มันไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ทั้งๆก็ไม่มีกี่อย่างครับ แต่แน่นอนนะฮะขับรถมันใช้หลายอย่างเหมือนกันนะขับรถเนี่ยใช้ความรู้สึกอย่างมากนะขับรถ ให้ปลอดภัย โอเคนะ ก็หวังว่าคงจะ get into แปลว่าเข้าใจ เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่หน้าจอที่รบครับ ความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดณวันนี้ นะ ความรู้สู้ความเข้าใจไม่ได้หรอกเห็นไหมล่ะไปเลยเห็นไหม นะความรู้สู้ความเข้าใจไม่ได้ ไอน์สไตน์บอกว่าความรู้สู้จินตนาการไม่ได้ จินตนาการคือความคิด ความรู้สู้ความเข้าใจ จะเข้าใจแล้วก็ต่อเมื่อคิดเหมือนกันแหละครับ เข้าหู สู่ใจท่านคิดก็คิดตามลุงดิ <laughs> ลุงพานึกพาคิดอยู่ ใช่ไหมครับ หรือใครจะว่าไงพี่ ลุงว่างั้นนะคุณ ลุงก็ต้องหลานใช่ไหม <laughs> ลุงต้องหลาน แมนบอ ก็ยิ้มให้กับตัวเองซะทีนี้ถ้าเข้าใจจะไม่ยากอะไรกันนักกันหนาโอ้โห ฟังมาตั้งนานเพิ่งจะรู้ เกิดมาจนกระทั่งจะไปวันๆแล้วเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เข้าใจดูนี่เหรอเอ้า บุญเมื่อบุญของ